ครับก็สืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดเกี่ยวข้องกับการจัดทำประชามติเพื่อเดินหน้าสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับวันนี้ผมแล้วก็เพื่อนสสของพรรคประชาชนนะครับก็มาแถลงข่าวนะครับเพื่อที่จะแสดงออกถึงข้อคิดเห็นของพวกเรารวมถึงการเดินหน้านะครับสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่ทางพรรคประชาชนได้มีการทำ MOA นะครับร่วมกับทางภูมิใจไทยนะครับ ทุกท่านครับพรรคประชาชนยืนยันว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดณตอนนี้ในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศควบคู่ไปกับการฟื้นฟูความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจก็คือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในข้อตกลง MOA ที่พรรคประชาชนได้ทำร่วมกับพรรคภูมิใจไทย วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยอย่างชัดแจ้งแล้วว่ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นต้องมีการทำประชามติทั้งหมด2รอบด้วยกันได้แก่ การทำประชามติรอบที่1เพื่อสอบถามประชาชนพร้อมกันใน2ประเด็น ประเด็นแรกเห็นด้วยหรือไม่ว่าสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ข้อที่2ก็คือในการสอบถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับวิธีการและเนื้อหาเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด15ที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบ ส่วนการทำประชามติรอบที่2นั้น ก็เพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ได้ผ่านกระบวนการมาทั้งหมดแล้ว ดังนั้นครับหลังจากนี้พรรคประชาชนเห็นว่า เราควรที่จะต้องมุ่งหน้าสู่การจัดทำประชามติรอบที่1พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นจากการยุบสภาภายในกรอบระยะเวลา4เดือนนับแต่การแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ซึ่งจะกระทำได้หลังจากที่รัฐสภาได้พิจารณาและให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด15เพื่อเพิ่มกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้ว ดังนั้นพรรคประชาชนจึงมีข้อเสนอ ต่อรัฐบาลชุดใหม่ และเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งดำเนินการดังต่อไปนี้ ข้อที่1ครับสสจากแต่ละพรรคการเมือง ควรที่จะต้องยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวด15เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ซึ่งมีกรอบระยะเวลาไม่ควรเกินสัปดาห์หน้าเพื่อให้สามารถดำเนินการจัดทำประชามติรอบที่1ได้ทันกับการเลือกตั้งทั่วไป ที่จะเกิดขึ้น พร้อมกับหลังจากการยุบสภาภายใน4เดือนที่ตามเป็นไปตามกรอบระยะเวลาที่ได้ตกลงกันณปัจจุบันทางสสของพรรคประชาชนและสสของพรรคเพื่อไทยได้ยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมต่อประธานรัฐสภา และถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมมาก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นครับพรรคภูมิใจไทยในฐานะพรรคแกนนำรัฐบาล ควรพิจารณารวบรวมเสียงของรัฐบาล เพื่อยื่นร่างแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 15 ของตนเองเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ซึ่งควรมีเนื้อหาที่เป็นเพื่อการเสนอให้มีร่างสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง ตามข้อตกลงใน MOA แม้วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่อาจให้ประชาชน เลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรง แต่เราเห็นว่าคำวินิจฉัยดังกล่าว ยังไม่ได้เป็นการปิดประตูต่อการมีสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง เนื่องจากรัฐสภายังสามารถออกแบบกลไกให้สสรส่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ที่สสรจัดทำมาที่รัฐสภาก่อนส่งไปทำประชามติกับประชาชนได้ อย่างไรก็ตามก็ต้องรอดูรายละเอียดในคำวินิจฉัยฉบับเต็มต่อไป ประการที่2ครับสิ่งที่พวกเราอยากจะส่งข้อเรียกร้องเพื่อเดินหน้ากระบวนการเหล่านี้ให้เป็นไปตาม MOA ก็คือสสจากแต่ละพรรคการเมือง ควรจะต้องร่วมกันผลักดันให้มีการเปิดประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15 ในวาระที่ 1 ภายในเดือนกันยายนนี้ โดยไม่จำเป็นต้องรอการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่อย่างใด เนื่องจากกระบวนการดังกล่าวเป็นกระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหารโดยตรง การดำเนินการดังกล่าวจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับที่จะทำให้เป้าหมายในการจัดทำประชามติรอบที่ 1 พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นจากการยุบสภาภายในกรอบระยะเวลา 4 เดือน นั้นสามารถเป็นจริงได้ สุดท้ายพรรคประชาชนยืนยันว่าเราจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้าน เพื่อดำเนินการตรวจสอบเสนอแนะและผลักดันให้รัฐบาลใหม่ ได้เดินหน้าสู่การปลดล็อกการแก้ไขการรัฐธรรมนูญและยุบสภาภายใน 4 เดือนตามที่ได้สัญญาตกลงกัน อันนี้ก็เป็นแถลงการอย่างเป็นทางการจากพรรคประชาชนนะครับก็เปิดคำถามจากสื่อมวลชนครับ ไม่แน่ใจครับ ก็ตามที่ผมได้แถลงไปนะครับว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ถือว่าเป็นการปิดช่องหรือว่าทำให้ยากขึ้นแต่อย่างใดต่อจากนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องผลักดันกันในสภา นะเพื่อทำให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจากประชาชนโดยเร็วที่สุด
การที่มันเหมือนกับการที่สภายื่นดาบ อำนาจ
ไม่ได้มองว่าเป็นการปิดทางมากขึ้นแต่อย่างใดนะครับก็จากคำวินิจฉัยที่บอกว่าทำ3ครั้งแต่ครั้งที่1ครั้งที่2สามารถทำพร้อมกันได้เพราะนั้นการแถลงในวันนี้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสามารถทำได้2รอบ นะเพียงแต่ว่ารอบแรกเนี่ยจะต้องมีการออกแบบคำถามอย่างไรก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันในสภาต่อส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเดินหน้าให้เกิดการแก้ไขหมวด15ให้แล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลา4เดือน
ใน MOA เนี่ยเขียนไว้2ข้อแต่เขียนแค่เรื่องของจำนวนประชามติแต่ทีนี้คำวินิจฉัยมีเรื่อง ของสสร เพิ่มเข้ามาด้วยเรื่องของที่มาว่าอาจจะเป็นการที่ทำให้สสรจากการเลือกตั้งโดยตรงนั้นเท้งเลยหรือเปล่านะแล้วกลไกที่แถลงเมื่อสักครู่เนี่ยได้พูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยหรือยังครับว่าได้มีความเห็นตรงกันแค่ไหนก็จะดำเนินการได้
ครับประการแรกยังไม่ได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมนะครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าอ้างอิงจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างมีความชัดเจนว่าประการแรกเนี่ยยังไม่ได้ปิดช่อง ว่าเราไม่สามารถจะมีสสรที่มาจากการเลือกตั้งได้ นะครับส่วนในเรื่องประเด็นรายละเอียดอื่นๆต่อไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องหารือกันในรัฐสภาเพื่อให้เดินเป็นไปตาม MOA ที่ได้ตกลง
คือคำวินิจฉัยที่บอกว่ารัฐสภาไม่สามารถเลือกให้ประชาชนเลือกผู้มาร่างได้โดยตรง ตีความว่าได้ขั้น เลือกตั้ง
ครับยังมีขั้นตอนในรายละเอียดอื่นๆนะครับอย่างเช่นที่ผมได้แถลงไปว่ายังมีการออกแบบกระบวนการที่เป็นไปได้ว่าสสรยกร่างมาแล้วก็สามารถส่งให้รัฐสภาพิจารณาก่อนหรือแม้แต่การตีความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ย วินิจฉัยในกรอบรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนการแก้ไขหมวด15นะครับซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับสสรเพราะนั้นเนี่ยหลังจากนี้จากคำวินิจฉัยที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่าได้ความชัดเจนอย่างแรกนะว่าประชามติทำเพียงแค่2รอบ เพราะนั้นหน้าที่ของสภาณตอนนี้เนี่ยก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด15นะให้แล้วเสร็จภายใน4เดือนส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหน้าที่ของสสทุกคนสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่จะต้องมาตกผลึกร่วมกันในกรอบระยะเวลา4เดือนเพื่อให้บรรลุตาม MOA
เพราะสมาชิกมองว่าควรแถลงนโยบายให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงดำเนินการ หรือว่าควรจะไม่ทำ
ก็ตามที่ผมได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมในหมวด15เนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับฝ่ายบริหารเพราะนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องให้มีการรอแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนยิ่งทอดเวลาออกไปก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้ไม่สามารถดำเนินการทุกอย่างได้ทันภายในกรอบระยะเวลา4เดือนครับ
แล้วถ้าทางท่านนายกอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยบอกว่างั้น4 เดือนไม่ทันขอเวลามากกว่านี้ในการยุบสภาเพื่อให้กระบวนการมันแบบเสร็จสิ้นไม่มีข้อสงสัย
ในขั้นตอนนี้ผมได้ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเนี่ยได้ออกมาแสดงความชัดเจนว่าการดำเนินการต่อจากนี้โดยอ้างอิงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญควรจะต้องทำอย่างไรนะครับอย่างเช่นที่บอกว่าควรจะต้องมีการเดินหน้าในการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด15โดยเร็วทันทีโดยที่ไม่ต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็เป็นการ ทางออกแบบหนึ่งเพื่อให้บรรลุตามข้อตกลงส่วนทางพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินการหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมเองยังไม่สามารถตอบแทนณตอนนี้ได้ก็เป็นสิ่งที่ทางสื่อมวลชนทุกคนอาจจะต้องไปถามทางคุณอนุทินหรือทางพรรคภูมิใจไทยด้วยนะแต่ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าถ้า การดำเนินการใดๆที่จะทำให้พวกเราเห็นว่านะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ไม่ได้ดำเนินการตามข้อตกลงนะครับเราก็พร้อมที่จะใช้เสียงของพวกเราที่มีในสภาในการกำกับนะครับรัฐบาลให้เป็นไปตามข้อตกลงของ MOA ครับ
แต่ว่าทางผู้นำฝ่ายค้านอาจจะต้องไปสื่อสารกับทาง หรือว่า อย่างไร
ครับ รูปแบบในการทำงานร่วมกันต่อจากนี้นะครับผมยืนยันว่าเราพูดคุยกันผ่านกลไกของวิปปกติในสภาอยู่แล้วส่วนการต่อสายตรงกันหลังบ้านเนี่ยอันนี้ผมบอกตามข้อเท็จจริงเลยนะครับตั้งแต่การโหวตนายกรัฐมนตรีเป็นต้นมาผมไม่เคยมีการสื่อสารใดๆ นะครับกับหัวหน้าพรรคการเมืองใดนะครับในที่ผ่านมาเพราะพวกเราเองก็ต้องพยายามดำรงตนอยู่ในสถานะของพรรคฝ่ายค้านนะครับที่ไม่ได้มี นะครับที่ไม่ได้มีอำนาจไปกำกับทิศทางนะครับของฝ่ายบริหารโดยตรงครับ ในรายละเอียดผมคิดว่าอาจจะต้องรอนะครับกระบวนการหลังจากนี้ที่มีการพูดคุยถกเถียงแลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับแต่ว่าโดย สำนึกของวิญญูชนเนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าทางพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินการต่อจากนี้เนี่ยมีความจริงใจมากน้อยขนาดไหนนะครับในการจะเดินหน้าสู่เจตนารมณ์ตาม MOA ที่เราได้ตกลงกันนะครับถ้าเราเห็นว่าอาจจะมีความพยายามในการบิดพลิ้วเราก็พร้อมใช้ทั้ง143เสียงของพวกเราในการที่จะล้มรัฐบาลทันทีหรือว่าพยายามจะกำกับทิศทางของรัฐบาลให้เป็นไปตาม MOA ให้มากที่สุดครับ
อาจารย์ปิยบุตรก็เพิ่งโพสต์แสดงความเห็นเมื่อกี้ครับว่า ในเมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกำหนดกรอบและเงื่อนไขไว้มากขนาดนี้เนี่ยต่อให้ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ได้จริงตาม แต่มันก็อาจจะไม่ได้ฉบับใหม่ที่แท้จริงย่อมเป็นเพียงรัฐธรรมนูญส่วนต่อขยายของฉบับ60เท่านั้น มองอย่างนี้
ครับก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับสสพรรคประชาชนแล้วก็สมาชิกรัฐสภาทุกคนนะครับที่จะต้องผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน นะครับในฐานะผู้มีอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญมากที่สุดครับ
ผมเสริมเรื่องกรอบเวลาสักเล็กน้อยนะครับจากทางผู้นำฝ่ายค้านคือต้องบอกว่า คำวินิจฉัย วันนี้ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ในเรื่องของจำนวนประชามติเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายของเรานะครับเพราะว่าเราเองก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยหากอ้างอิงคำวินิจฉัยปี64เนี่ย การทำประชามติ2รอบเนี่ยเพียงพอนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามเมื่อสักครู่ ที่มีผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วอย่างนี้มันจะกระทบต่อการปฏิบัติตาม MOA หรือไม่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ควรจะกระทบนะครับเพราะว่าการที่เราได้มีการวางเงื่อนไขใน MOA ว่าให้มีการยุบสภาภายใน4เดือนเนี่ยเป็นการวางกรอบเวลาที่รองรับกรณีนี้ไว้อยู่แล้วนะครับว่าหากคำวินิจฉัย ออกมาเหมือนวันนี้ว่าทำประชามติ2รอบเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือการผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในหมวด15ซึ่งเรามองว่าระยะเวลา4เดือนนั้นเพียงพอต่อการผลักดันร่างดังกล่าวให้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภามาได้และก็จะทำให้ประชามติรอบแรกเกิดขึ้นพร้อมการเลือกตั้งแต่อันนี้ผมยืนยันว่า คำวินิจฉัยวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ ไปขัดกับแย้งไปขัดหรือแย้งกับเงื่อนไขที่วางไว้ในตัว MOA นะครับในส่วนประเด็นเรื่องสสรที่มาจากการเลือกตั้งก็เป็นไปตามที่ทางหัวหน้าพรรคได้พูดครับว่าเรามองว่า ณเวลานี้นะครับไม่ได้ปิดประตูต่อการมีสสรเลือกตั้งสามารถออกแบบกลไกดังกล่าวได้แต่ยังไงคงต้องรอดูรายละเอียดคำวินิจฉัยเต็ม โอเคไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้ว
นะครับ
การเราไปดีกว่า